ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนชาว Socialcam และ Facebook มาเจอกันอีกแล้วจ้า ตอนนี้ก็ขายของอยู่ที่หน้าคลองถมบ้านโป่งนะโป๊แต่คือว่าไม่ได้กรีดแต่ตาหน้าก็เลยดูแปลกๆ หุยมีหมอยแพร่มมากเดี๋ยวดูหน่อย นี่น้องเฟิร์นนะจ๊ะวันนี้มาเยี่ยมเยียนแต่นางไม่อุดหนุนจ้ะพรุ่งนี้นางจะไปทะเลแต่ดูเสื้อเรา เสื้อเราก็แนวทะเลปะแต่นางไม่อุดหนุน งั้นก็ต้องไม่ดักตีรถไฟ แต่มันบอกว่ามันจะไปรถกระบะเราก็ต้องไปปล่อยรถปล่อยยางรถมันไม่ให้มันไปเพราะมันไม่อุดหนุนเสื้อผ้าเรา
จะรู้เหรอคันไหน
กูไม่รู้หรอกกูก็ไม่ดักหรอกนะบ้านหนูก็แหละ
จ้ะ
นี่นะคะ คือหมาน้อยร้องกินขนมจีบ ร้องกินขนมจีบตั้งแต่มาตั้งร้านแล้ว แต่ก็ไม่ได้ให้กินสักทีเพราะว่าไม่มีเศษ วันนี้คนเดินจริงเดินเดินเวอร์ แต่เดินอย่างเดียวเวอร์มาก
มีอะไรจะเมาส์วันนี้เราโดนกระเทยกัดด้วยแหละ
นางเดินกลับกระเทยร้านตรงข้าม อู้ให้ดูไม่ได้ว่ะ มันกลับไม่ได้
เฮ้ย <laughs> กำลังกินเลย
อะไรนะ อะไรนะ ไปละ บ๊ายบาย พรุ่งนี้เราก็ขายของอีกที่นัดเบิร์ดก็อัดอีกใหม่เขาอัดใหม่ โอเคไปแล้ว บ๊ายบาย